สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 4 มกราคม 2569 มื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่า จะพาท่านผู้ชมมาติดตามชมทาง ตัวเลขงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 งวดที่ผ่านมานะคะ เลขธูปนะคะ 139 นะคะ บ่าวเฒ่าเพิ่นกันให้ 9 เป็น 6 นะคะผู้ชม มา 16 ตรงๆเลยนะคะผู้ชม เอาเมื่อนี้พระครูบาว่าพระครูบาฝันแล้วนะคะผู้ชม มาฟังนำกันครูบาฝันว่าจังใดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมา แนวทางความฝันกับบ่เข้าดอกค่ะผู้ชม แต่ว่างวดนี้ก็เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนำกัน เพื่อได้โชคได้หมันนำพระครูบา มีงวดเข้างวดหลุดนะคะผู้ชม เอามาหอดมาถึงแล้วนะคะ ไปชมไปฟังกับแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุครับผมนะครับ วันนี้วันที่ 4 มกราคม 2569ด้วยพี่น้องเด้อนะครับพา FC ประดำชุ่มครับเดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับงวดที่ผ่านมาความฝันบัวเขาด้วยพี่น้องเด้อนะครับตะวัน 16 มาตรงๆนะครับเลขธูปนะครับที่ครูบาเพิ่นจุดพี่น้องนะครับวันนี้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับผมนะครับมากราบสวัสดีปีใหม่ครูบาวัดป่า
ปีใหม่
ครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ครูบานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมตลอดปีตลอดไปครับผมมื้อนี้มากับมาทำบุญน้ำพี่น้อง ปีใหม่แล้วทำบุญน้ำครูบาน้ำท่านผู้ชม ให้ได้โชคให้ได้หมานให้ FC เพิ่นได้โชคได้หมานเด้อสาธุพี่น้องนะครับปีใหม่แล้วนะพี่น้องเนาะนี่งวดที่ผ่านมาให้ FC เบิ่งก่อนนะครับท่านผู้ชม เข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่16 16ตรงๆพี่น้องตกกันนะครับ16ตรงๆนี่เลขธูปครูบาจุดได้139นะครับบ่าวเฒ่าก็เลขกัน9เป็น6ให้เห็นปะครับถ้า9แล้วมักจะมาเป็น6นะครับกัน16ตรง
เลขธูปมันมักจะเป็นจังซี่
เนาะครับ
แป้งเอามันบ่คือฝัน
นะครับเลขธูปเอานะครับก็ถือว่ามา16มาตรงๆมาเลขธูปนะพี่น้องเนาะแต่เอาความฝันนี่บ่เข้าพี่น้อง
เข้าคนละทีบ
7กับ8มาอยู่แต่ว่าหังบ่ได้มานํกันครูบาเน้นคักขึ้น78นะครับ7กับไปหลักร้อยท่านผู้ชมนะครับก็บ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้าเลขธูปเขาเฮาก็ว่าเขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอ้ามื้อนี้จังได๋คือว่าให้คักแต่คือบอกบ่าวเฒ่า
เออแต่ตองวดเลยเด้
ครับผมครูบาบอกบ่าวเฒ่ามาเลยว่าซั่น
ฝันขึ้นวันที่2ต่อขึ้นที่วันที่3วันพระนี่เพิ่นบ่อยู่ปู่เพิ่นมาแล้วบัด
ครับ ผู้ใดบ่อยู่ครับ
ปู่นี่แหละ
ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นี่
เพิ่นบ่อยู่ 2-3 เดือน
เอาจังไดคือหัวเพิ่นบ่อยู่
เอาเพิ่นมาแล้วเนาะ
เอา
เพิ่นมาแล้ว
เพิ่นมา
มาวันที่ 2วันโกน
ครับ
ต่อกับวันพระพอดีมา
ครับ
มาครูบาตื่นก็ประมาณตี 2กว่าแล้ว
ครับผม
มาแล้วขี่ควายมานำ
ขี่ควาย
แม่นเอาไปเอาลูกศิษย์มานำว่าซั่น
โอ้
ควายนั่นควายดอนตัวบักใหญ่นึง
ควายดอน
มาตาแดง
ควายดอนคือควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อบ้านเฮาเอิ้นควายดอน
อัน ชื่อบักทองคำ
ควายเพิ่นน่ะ
แม่น
ขี่ควายดอนมาเลย
ขี่ควายดอน
ปูนี่
เออมันอยู่นี่เลย
โอ้
งามขี่ควายดอนตัวบักใหญ่นึงงามงามตาแดง อ้วนเอ็ดอุตุอุอยู่ บักทองคำว่าซั่น
เออขี่ควายมา
เราไปอยู่ภูโง่ภูควาย
เพิ่นไปอยู่พุ่น
เออได้ยินเสียงคนฮ้องอยู่เพิ่นว่า
ก็จะแม่นบ่าวเฒ่าตัวพี่น้องนะครับมาจุดขอปูสองงวดสามงวดแล้วเอ้าคือบ่ไก่เลย จุดธูปขอปูปลาขาวต้นโพใหญ่นี่
เพิ่นว่าบ่ได้อยู่2 เดือนเพิ่นว่า
ว่าได้ยินเสียงคนฮ้องอยู่บ่ครับ
ได้ยินเสียงผู้ฮ้องอยู่ว่าซั่นมาแล้วเด้อเพิ่นว่า
ก็จะแม่นบ่าวเฒ่าตัวพี่น้องนะมาจุดสองงวดสามงวดแล้วปูปลาขาวต้นโพใหญ่นี่แต่มาแล้ว
เออมาแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยอันขี่ควายมาก็มาอยู่นี่อยู่หน้าศาลนี่ล่ะ
ครับ
อยู่หน้าศาลเนี่ยบัดนี้อันเพิ่นก็บอกว่า อันเพิ่นไปหาเอาลูกน้องมาอยู่นำ
ครับ
จากก็มาแต่ผู้งัวผู้ควายเพิ่นว่านะ ไปได้ยินแต่คนเอิ้นฮ้องหาอยู่หาบ่ได้มาว่าซั่น
อืมครับผม
เออก็คิดเห็นแต่บ่าวเฒ่าแต่ฮ้อง
มีแต่บ่าวเฒ่าแล้วพี่น้องมาขอปูมาขอโชคน้ำปู
มาแล้วเด้ออันนี้นะเอาลูกน้องมาอยู่นำว่าซั่น
ครับ
บักทองคำว่าซั่น
ทองคำ
เออชื่อม่วนเลยชื่อทองคำ
โอ้ควายดอน
ควายดอน
ควายเผือกขี่มาเลย
แม่นอันทองคำนี่อันครูบาเพิ่นเด้อว่าซั่นอันเอาคือว่ามีหยังสิให้ครูบาว่าซั่น
อืม
มีหยังสิให้ครูบา อันปูน่ะเว้านำควายน่ะ
ครับ
ควายก็เว้าได้บัด
เอาควายไว้ละควายเว้าได้ไอ้เว้าได้ทองคำนะเว้าได้
เออบักทองคำอะเว้าได้
ครับผม
ตาแดงโอ้งามงาม
ครับ
อันเพิ่นควายก็เลยบอกว่า505
อืม
ทองคำบักทองคำ
505
แม่น
ปาด
บาดนี้
อืม
อันพักผ่อนเด้อบัดนี้พักผ่อนเด้ออาจารย์พักผ่อนเด้อว่าซั่น
ครับ
ครูบาพักผ่อนเด้อบัดนี้บักทองคำกับปูก็หายเข้าต้นโพธิ์
อืม
บัดนี้อยู่ก้นบัดนี้เห็นอยู่ก้นคือขี้ตมติดดาก
ครับ
ขี้กลมติดก้นนี่ก็เป็น505คือเก่า
505
แม่น
แต่ไอ้ทองคำบอกนี่
50
ทองคำนี่ก็คือควายดอนเว้าได้
แม่นเว้าได้
เว้าได้
เสียงผู้ชาย
ปูว่ามีหยังจะบอกครูบา
มีหยังจะบอกครูบา
แต่ว่าเว้าออกมาเลย
แม่น
505
505
อันนี้คือให้ครูบา
เอาของเอาบักทองคำเอาหยังมาฝากครูบาว่าซั่นมันก็เว้าเลย
เพิ่นได้ลูกศิษย์มาอยู่นำ
แม่น
อืม
มาแต่ผู้ควายว่าซั่น
ครับ
โอ้บ่แม่นปู่เพิ่นอยากได้
บอก
บักทองคำบ่
เพิ่น
พวกครูบา
แล้ว
เออ
ฝันจังซี่
อาสาธุเด้อปู่เด้อให้มาสามตัวสองตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ
อืม ค่ะ
ย่างเขาต้นโพธิ์
สิได้บักทองคำมา
อ่า
ไว้ถ้าเป็นบริวารเนาะ
เออแม่นๆ
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็เอาลูกน้องมาอยู่นำว่าซั่น
โอ้
เพิ่นอยากได้มาอยู่นำอีกบ่
จักแหล้ว
ครับ
เพิ่น
โอ้คักมาก็มาวันพระ
อันนี้เพิ่นถวายหยังฮึถวายม้าบ่
แม่น
แสดงว่าปู่เพิ่นอยากได้
เพิ่นบ่อยู่ได้ยินแต่คนเอิ้นว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
ได้ยินแต่เสียงผู้เอิ้นคนเอิ้น
505
505
อืม ได้มาสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสิได้บักทองคำมาเลี้ยง
ครับ อ่า
บักทองคำเว้ย โอ้ชื่อก็ชื่อ
อืม
อืม
โบราณเนาะ
ค่ะ
ชื่อม่วนเด้ทองคำ
505นี่เลยมาครับผม
แม่น
ตัดตัวไหนครับผม
เน้น05นั่นแหละนะเออเขียนอีกเออ
เน้น 05 เลย จะบ่52มาอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ เออ เอาท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าเขียนให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับครูบาวัดป่าฝันคักฝันว่าปูมาแล้วพี่น้องปูปลาขาวต้นโพใหญ่
มาแล้ว
นะครับ ขี่ควายดอนมา
แม่น
นะครับควายดอนคือควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อชื่อว่าหมักทองคำ
อืม
นะครับ แล้วก็หมักทองคำนี่ เว้าได้
เว้าได้
อ่า
เอาของมาฝากพร้อม
ของมาฝาก
อืม
บอกครูบาคือ 505เอาสาธุเพิ่นว่าเพิ่นเอาลูกศิษย์มาอยู่นำ
แม่น แม่นเพิ่นไปเอาลูกศิษย์มาอยู่นำ
พี่น้องนี่นะครับ ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่อยู่ทางหน้ากุฏครูบาวัดป่านี่พี่น้องนะครับ ในความฝันเพิ่นว่าได้ยินแต่เสียงคนฮ้อง
แม่นได้ยินแต่เสียงคนฮ้องบ่ได้มาเพิ่น
ก็จะเบ้าเท่าแล้วพี่น้องเนาะมาจุดธูปขอปู่หลายรอบแต่ว่าครูบาจุดพันจุดแม่นที่พี่น้อง
เออ
เออ
ปู่เอ้ยปู่เอ้ยอยู่แล้วว่านะ
ครับ
บ่ได้มาเพิ่นว่าได้ยินแต่เสียงคนฮ้องหั่นล่ะว่าซั่นบ่ได้มาว่าซั่น
เน้น505 05เนี่ยมันบ่ครับผม
แม่น05นี่แหละ
เอาท่านผู้ชม
เพราะว่าอันก่อนสิอันน่ะเพิ่นก็ย่างเข้าไปก่อนบัดนี้บักทองคำก็ย่างไปนำก้นอยู่ก้นบักทองคำนี่ขี้ตมติด
ครับ
ก็เป็นเลขตัวนี้ล่ะ
เป็นเลข505นี่
แม่น
เอาสาธุเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เนาะ
นะครับ เลขธูปเพิ่งท่านได้จุดมาครับครูบา
บ่
โอ้เพิ่นมาแล้วเพิ่นให้โชคครูบาอยู่ที่พี่น้อง
อืม งวดนั้นก็เด้ตอนไปซี้ใส่เลขธูป
นะครับ
นี่เด้อนี่
แต่ว่างวด เนี่ยงวดที่ผ่านมาครูบาพันบ่ได้เน้นเลขธูปพี่น้องครูบาพันมั่นใจคักคือ78บ่เข้าความฝัน มาเลขธูปนี่ท่านผู้ชมเลขธูปครูบาว่ายังท่านได้จุดเด้อพี่น้องเด้อ ปูมาแล้วนะครับ
คือมันมีแรงใจเดะเป็นแนวใดบ่เป็น
นี่ 16ท่านผู้ชมเบาเท่ากันให้16กับ36นี่16มาตรงๆตอนเลขถูกครูบายังท่านได้จุดท่านผู้ชม
อืม
ครูบาฝันคัก
เพราะว่า อืม
ฝันว่าปูปลาขาวต้นโพใหญ่มาแล้วนะขี่ควายเผือกมาพี่น้องควายดอน เพิ่นว่า ลูกศิษย์เพิ่นพามาอยู่นำชื่อว่าหมักทองคำ
อืม
แล้วหมักทองคำมาอยู่ใหม่ก็เลย มี มาฝากเอามาฝาก
ของมาฝาก
ของมาฝากครูบา เว้าได้ท่านผู้ชม
ไม่
505ว่าซั่นบาดยางเขาใน
ในต้นโพธิ์
ต้นโพนะ เห็นอยู่ไอ้หมากทองคำ เห็นอยู่ไอ้
เห็นอยู่
ก้น
เออ อยู่ก้น
ขี้ตมติด
ขี้ตมติด
แล้วมีตัวเลขพร้อม
แม่น
505
แม่น
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะ เป็นแนวทางท่านผู้ชมนะผม 505 05 55 ครูบาว่าเน้น 05 นี่ล่ะ
เฮ้ย คนเราเอาสองรอบได้ทองคำน่ะ
อ้าว ก็จะมาแต่ 05 ประจำบ่าวเฒ่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ในฝันบ่คิดมากเลย แต่หากผู้โคมสับ แกเว้าสองเทื่อ เป็นเสียงผู้ชาย
เป็นแนวทางพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนนะครับ เลขธูปรอก่อนนะพี่น้องเด้อ ครูบายังทันได้จุดนะครับ 505 โอ้ งามเลยครับ
โอ้ 55 ก็ตรงกับเลขธูปบ่าวเฒ่าเนาะ
หาลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 505 นะครับ หรือเบิ่งไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เอา บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชม สาธุเด้อ ปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่ให้ได้โชคนำ บ่แม่นปู่เพิ่นอยากได้ลูกศิษย์มาอยู่นำอีกบ่
มันมาตัวเดียวเด้
เออ ควายเผือก
แม่น
ควายดอน
ควายดอน
ท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุขคนครับผม ให้โชคให้หมานครับ สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ